และเกิดความนึกคิด รู้สึกอันฉลาดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมัน จิตจะสามารถเข้าใจต้นสายปลายเหตุของปัญหาต่างๆได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง นักปฏิบัติหรือผู้ที่จะกำลังเป็นผู้ปฏิบัตินั้น จะต้องพยายามพิจารณาปัญหาต่างๆอย่างนี้ขึ้นไป จากที่จิตของเรานั้นสงบแล้ว ในกรณีที่ญาติโยมไม่ได้มีความสงสัย หลังจากที่ทำจิตเป็นสมาธิแล้วจงพยายาม คิดหาหัวข้อธรรมะข้อใดข้อหนึ่งมาพิจารณา เช่นเกี่ยวกับชีวิตของญาติโยมตัวเองนั้นพิจารณาว่า มันมีความมั่นคงจีรังยั่งยืนอะไรหรือไม่ ท่านจะได้อะไรจากชีวิตคือร่างกายและจิตใจนี้ ท่านจะอยู่ไปในโลกนี้นานเท่าไหร่ เมื่อท่านตอบได้ท่านจะได้อะไรก็ให้พยายามถามตัวเองเช่นนี้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้ว่าการเกิดนั้นเรารู้ว่าเป็นวัน Happy Birthday แต่วันเจ็บและวันตายนั้น ไม่มีใครสามารถรู้ได้ จึงจัดว่าเป็นชีวิตที่ไม่จีรัง และยั่งยืน หรือท่านอาจจะน้อมจิตไปในการสำรวจการกระทำของตัวเองที่ผ่านมา พิจารณาดูว่า ท่านได้ทำประโยชน์อะไรให้แก่ส่วนรวมหรือยัง หรือท่านได้ทำอะไรนั้นผิดพลาดไปบ้าง และตั้งใจไว้ว่าต่อไปนี้ ท่านจะไม่ทำสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิต จะไม่พูดสิ่งที่ไม่ดี ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและไม่สบายใจ ท่านจะพูดจะทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เกื้อกูลในโลกนี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่เรานั้นจะทำได้ เพื่อความสะอาดบริสุทธิ์ของชีวิตของท่านเอง จงเข้าใจว่าเป้าหมายที่ถูกต้องของการฝึกสมาธินั้น ท่านฝึกสมาธิเพื่อให้จิตสงบจากอารมณ์ภายนอก ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อจิตของเราสงบเป็นสมาธิแล้ว จิตนั้นก็จะมีกำลัง และมั่นคงสภาวะจิตเช่นนั้นเอง มีความพร้อมในการที่จะรู้จะเข้าใจปัญหาต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่แวดล้อมตัวท่านอยู่ได้อย่างถูกต้อง ตามความเป็นจริง สรุปได้ว่า ท่านจะฝึกสมาธิเพื่อจะแยกกำลังจิตจากสมาธินั้น ไปพัฒนาความนึกความคิดหรือความรู้สึกของท่านให้ถูกต้อง ซึ่งความรู้สึกนึกคิดที่ถูกต้องนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั้นก็คือมีดำริชอบ การทำชอบวาจาชอบเป็นต้น ส่วนมิจฉาทิฏฐินั้นก็คือการหลงคิดว่าคิดว่าตัวเองนั้นเป็นศาสดา มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกต้อง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ไม่ต้องทำสิ่งที่ดีให้เป็นปัญหา
อะระหะโต
ก็เป็นการ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้เราจำเอาความรู้สึกนึกคิดที่ถูกต้อง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ก็เป็นความพ้นปัญหานั้นก็คือความพ้นทุกข์
อะระหะโต
จงจำไว้ว่า
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปัญหาอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านนั้นก็คือความทุกข์
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ความขัดข้องใจ และความทุกข์นั้นจะไปไหนได้
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพราะการไปความโกรธหลงผิดกับสิ่งต่างๆแต่มันจะหมดไปจากใจของเราได้ก็เมื่อเราจำเอาความจริงว่า
ชยา สนา คตาพุทธา
ตามความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่แล้ว
เชตวามารังสวา
ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่าไหร่
หานัง
เรายิ่ง
จตุ
ดังนั้นในการฝึกสมาธิของเรา
สัจจาสัพพังรัสสัง
ความโลภ
เยปิวิงสุ
ความโลภนั้นก็คือความทุกข์
นราสภา
ความทุกข์หลายท่านไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้
ตัณหัง ก ราทโย
เพราะปัญหาต่างๆนั้นมันไม่ได้เกิดจากเรา
พุทธา อัตว
มันเกิดจากสังคมของครอบครัวของตัวเรา
ีสติ นายกา สพเพปฏิ
หากว่าเราแก้ปัญหา
ทิตาไมหัง
และเราแก้ที่ตัวเราเองได้
มัทเกเต
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเอากลับไป
มุนิสรา
ให้เขาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
สีเส
ได้
ปฏิทิโต
ก็ในเมื่อเรารู้เช่นนั้นแล้วก็จงรู้จักทำความชอบให้ได้
ไมหัง พุท โธ ธัมโมทวิโล
ทุกประการนั้นก็แปลว่าความพ้นทุกข์
จะเน สังโฆปฏิทิโต
จงจำไว้ว่าชีวิตของคนเรานั้น
ไมหัง
เมื่อเราเห็นปัญหาที่
อุเร สะ คุณากโร
อะไรจะตามและเราจงเอาให้ทิ้ง เมื่อเราเห็นความทุกข์ความสุขก็จง
หัทเย เม อนุรุทโธ
เมื่อเราทุกข์มาความสุขก็
สาริปุตโตจะ
เพราะลักษณะของชีวิตคนเรา
ทักขิเน